เหนื่อยไหมสายบัว
ไม่หรอก ก็ทำอยู่ทุกปีอะ
ดูหน้าตาเองละเหียละเหียยังไงชอบกล ไม่สบายหรือไง
ไม่หรอก ฉันเวียนหัวเหมือนจะเป็นลม
ฮะ จะเป็นลม
อ๋อมันจะเป็นอะไรก็แกจะมีลูกนั่นละ
อืมฉันน่ะเหรอจะมีลูก
ไม่ใช่
อืม
เมียของเองต่างหากเล่า เองมันจะมีลูกได้ยังไงกันเล่าวะโถ
อืม โอ้ก็ลูกฉันด้วยสิใช่ไหม
เออ <laughs> นั่นละนั่นละมันก็คือกันนั่นละ
อืมโอ้โห ฉันจะมีลูกแล้วเฮ้ยสายบัวสายบัว
เออ
จ๊ะเอ๋โอ้ยฉันจะมีลูกแล้วฉันจะมีลูกแล้วฉันจะมีลูกแล้วโอ้ยจะมีลูกแล้วฉันจะมีลูกแล้วฉันจะมีลูกแล้ว
บ้าจริงเชียวไม่อายชาวบ้านเขามั่ง
อืมจะอายเขาทำไมเราชาวบ้านเขาก็มีลูก ดีใจจังเลย
เออไอ้ทอง ไอ้มหาเหอะ โอ้ ตายแล้วสายบัวเอ้ยโธ่ห้ามไม่ฟัง เออดูมันสิ สายบัว ปะโถเอ้ยแม่บอกแล้วบอกไม่ต้องทำแม่จะทำเอง อืม
ฉันสงสารแม่จ้ะ
โถ เอ็งกำลังจะมีหลานให้แม่ เขินเอ็งเป็นอะไรไปแล้วก็แม่ตายแน่ๆเลยเชียว ลูกสะใภ้แม่สวย หลานคงน่ารัก เหมือนเอ็งบ้าง เหมือนพ่อมันนิดเหมือนย่ามันหน่อย โอ้ยถ้าเป็นผู้หญิงก็นางฟ้าเลยเชียวละ
โถแม่
อู้อู้อู้ ตายแล้วไปเถอะไปกินยาแพ้ท้องมากๆอย่างเงี้ยหลานข้าน่ะคงจะมีบุญ <laughs>
แม่ แม่ แม่จ๊ะ แม่จะไปไหน
แม่จะไปแล้วล่ะลูก
ฮะ สายบัว เป็นไรอ่ะ ฮะ
อะไรกันสายบัว
เป็นอะไร
อะไรกันเหรอ อ๋อเป็นอะไรล่ะลูก ดูสิตัวสั่นเชียว หืม
ฉันฝันร้ายจ้ะแม่
อ๋อ
ฉันฝันว่าแม่นุ่งขาวห่มขาว และเดินหนีฉันไปอ่ะ
โอ้เอ้ย นึกว่าอะไร นอนมันก็ฝันธรรมดานั่นแหละ
ไม่มีอะไรหรอกลูก คนกำลังท้องกำลังไส้ก็คิดมากไปเองนอนเถอะ
จ้ะแม่